สวัสดีค่ะ นี่คือสารพัดแกะ หากพูดถึง Apple ทุกคนจะนึกถึงใคร และวันนี้เราจะพามาดูเบื้องหลังของ Apple ทั้ง 8 ลูกของ Red Capsule กันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูฝากชาวแกะทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือคอลเลกชัน I Could Scream for Apple นะคะ จากค่าย Red Capsule แล้วก็ Blue Piper ค่ะ คอนเซปต์หลักของศิลปินคนนี้นะคะ ก็จะเป็นการหยิบเอาภาพผลงานระดับ Masterpiece ค่ะ หรือว่าศิลปินระดับโลกเนี่ย มาเล่าใหม่ผ่านทาง Art Toy ค่ะ คอลเลกชันที่ดังๆของศิลปินคนนี้นะคะ นั่นก็คือการเอา signature อย่างภาพศิลปะ The Scream นะคะ ที่กำลังทำท่ากรีดร้องเนี่ย โดยเอาคาแรคเตอร์เนี้ยมาใส่ลงในภาพอื่นๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโมนาลิซานะคะ หรือศิลปินระดับโลกอย่างแวนโกะแล้วก็ภาพที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ The Son of Man เนี่ยก็ล้วนเคยกลายเป็น art toy ที่อยู่ในท่า The Scream หรือท่ากรีดร้องมาด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ ภาพ The Son of Man นะคะ หรือภาพที่เป็นผู้ชายใส่สูทสีดำนะคะ สวมหมวก แต่บนใบหน้าเนี่ยกลับมี Apple สีเขียวมาปิดบังใบหน้าเอาไว้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผลงานระดับตำนานของคุณ rene magritte ค่ะ ศิลปินสาย surrealism หรือศิลปะแบบเหนือจริง เป็นงานศิลปะที่ได้แนวคิดมาจากการไม่มีกฎเกณฑ์นะคะ อาจจะมาจากความฝันก็ได้ หรือจิตสำนึกก็ได้นะคะ มาผสมเข้ากับความเป็นจริง โดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหยิบยกสิ่งของที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ มาผสมรวมกันจนเกิดเป็นความหมายใหม่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกตั้งคำถามกับภาพวาดนั้นว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะคะ และคุณมากริตเองนะคะ ก็ไม่เคยออกมาเฉลยให้ผู้ชมหายสงสัยกันเลยค่ะ ว่าภาพวาดนั้นเนี่ยมีเบื้องหลังอย่างไรหรือมีความหมายอย่างไรนะคะทำให้ผลงานของคุณมากริตเนี่ยแทบจะเป็นผลงานที่ถูกหยิบยกมาพูดคุยในวงการศิลปะอยู่เสมอค่ะ และในที่สุดนะคะ ภาพวาดในระดับตำนานนะคะ ก็ถูกนำมาเล่าใหม่ โดยมีตัวเอกอย่าง Apple มาถ่ายทอดเรื่องราวผ่าน art toy ทั้ง 8 ตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องกันก่อนนะคะ มาดูกันที่กล่องก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 ตัวนะคะ แล้วก็เป็น Secret 1 ตัวนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ Apple ทุกคน ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีการเอา Apple มาบดบังใบหน้าเอาไว้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ล้อกับภาพ The Son of Man นั่นเองค่ะทำให้คอลเลกชันนี้นะคะน่าแกะเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะกล่องแรกของเรานะคะโอ้กล่องก็ทำสวยนะ นี่ชอบมากเลยเป็นพินอคคิโออยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ มาแกะเลยดีกว่าว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ นี่ ตื่นเต้นนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหน นี่คือน้อง Snow White นะคะอุ้ยน่ารักมาก รู้สึกเหมือนน้องจะมี prop ก็คือ Apple นั่นเอง อ๋อ ตัวฟิกเกอร์กับตัว Apple มันจะมาแยกกันนะ การ์ดก็จะเป็นชื่อเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Princess นะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อ Collection แล้วด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ของศิลปินหรือว่า Red Capsule นั่นเองนะ ตัวแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นตัว Snow White นะคะ ภายนอกเนี่ยก็คือน่ารักมากเลยนะคะ เป็นแบบหญิงสาวที่ดูผิวขาวเนาะ แล้วก็ผมสีดำตามนิทานเลย แล้วก็มีโบสีแดงชุดสีขาวแบบนี้นะคะ มาดูกันที่ความหมายของน้อง Snow White กันนะทุกคน คือ Snow White เนี่ยทุกคนก็อาจจะเป็นนิทานที่ได้ดูกันอยู่แล้วเนาะตามแบบฉบับของดิสนีย์ แต่พอเราไปค้นข้อมูลอ่ะมันมีจุดจบที่แปลกไปจากนิทานที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือต้นฉบับของ2พี่น้องตระกูลกริมนะคะ มันมีตอนจบที่เรียกได้ว่าเป็นการแก้แค้นของ Snow White ที่สาสมมากๆเลยนะคะ ก็คือ Snow White เนี่ยถูกหลอกมาแล้ว 3 ครั้งทุกคน แต่ครั้งที่3อ่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ก็คือการถูกหลอกให้กิน apple แล้วก็สลบไปเนาะพอตื่นขึ้นมามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาคืน การแก้แค้นนะคะ ก็คือส่งการ์ดเชิญไปเชิญแม่มด แต่พอแม่มดมาถึงงานเนี่ยกลับถูกบังคับให้ใส่รองเท้าลนไฟที่ร้อนมากนะคะ แล้วก็บังคับให้เต้นเต้นจนตัวตายเลยค่ะ แต่อีกตำนานเนี่ยก็มีบอกว่าพอแม่มดเดินทางมาถึงเมืองของเจ้าชายเนี่ยเจ้าชายก็บุกยกทัพไปยึดเมืองของแม่มด แต่อีกตำนานนึงก็บอกว่าพอมาถึงงานเนี่ยถูกแบบเผาให้ตายทั้งเป็นอ่ะทุกคน ดังนั้นเรามองว่า Apple ผลนี้ของ Snow White นะคะเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญในการแก้แค้นของหญิงสาวที่ใครหลายคนมองว่าเชื่อคนง่าย ใส่ซื่อบริสุทธิ์นะคะ แต่เมื่อแค้นมากๆเนี่ยก็ต้องเอาคืนอย่างสาสมค่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นสีแดง แต่ครึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นสีเขียวเนาะครึ่งสีแดงเนี่ยก็จะเป็นครึ่งที่โดนอาบยาพิษไว้นะ แต่ครึ่งสีเขียวก็จะเป็น apple ธรรมดา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ตรงกับนิทานของกริมนะที่มีการบอกว่าแม่มดอ่ะเอา apple แบบเป็น2ซีกอ่ะแล้วก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันกินครึ่งนี้เธอกินครึ่งนี้สิแล้วก็ยื่นครึ่งที่มีพิษให้กับสโนไวท์สุดท้ายก็กินจนสลบไปนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่2นะคะ เราจะได้ตัวอะไร เราจะได้ secret ไหมทุกคน เรามาดูกันที่ตัวนี้นะคะ ตัวที่2ของเรา เฮเลนนั่นเองนะคะทุกคน เฮเลนตัวนี้มันเหมือนมันมี detail ที่ละเอียดมากเลยนะ ผมมัดจุกแล้วก็เป็น apple สีทอง คือเป็นตัวเดียวของคอลเลกชันนี้เลยนะคะ ที่เป็นผล apple สีทองนะคะ ตรงแขนเนี่ยมีการแบบไล่สีอะเหมือนเป็นสีผิวของคนนะคะ สวยมากเลยนะคะตัวนี้ ตัวที่2นะคะเฮเลนเนี่ย เฮเลนตามตำนานของกรีกเนี่ย เธอได้รับฉายาว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดไม่มีใครเทียบได้นะคะ แต่ความซวยของเธอก็คือตอนนั้นเนี่ยมันมีงานแต่งงานของเทพ แล้วก็เทพทั้งโอลิมปัสเนี่ยถูกเชิญไปงานหมดเลย แต่มีแค่เจ๊คนเดียวที่ไม่ได้รับเชิญนั่นคือเจ๊เทพีแห่งความวุ่นวายค่ะทำให้เจ๊เนี่ยรู้สึกโกรธมากไม่พอใจนะคะ เจ๊ก็เลยวางแผนการ โดยการเอา apple ผลสีทองแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เขียนสลักด้านหลังว่าแด่ผู้ที่งามเลิศที่สุดปาลงไปในงานเลยทำให้แบบเทพีที่อยู่ที่งานอ่ะรุมแย่งกันนะคะ แต่สุดท้ายมีผู้เข้ารอบแค่ 3 คน นั่นก็คืออโฟได นะคะเฮล่าแล้วก็อาธีนาค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยซุสก็ไม่กล้าตัดสินเลยโบยไปให้แก่ปาริสแห่งเมืองทรอยค่ะทั้ง3นางนี้นะคะก็ไปเสนอดีลเยอะแยะมากมายแต่ดีลที่ปาริสเมืองทรอยสนใจก็คือดีลของอโฟไดค่ะนั่นก็คือการที่เธอเนี่ยจะไปหาผู้หญิงที่งามเลิศที่สุดนะตอนนั้นมาให้ซึ่งก็คือเฮเลนของเรานั่นเองนะคะเมื่อตกลงดีลกันได้แล้วเนี่ยก็เลยไปลักพาตัวเฮเลนมาแต่ตอนนั้นทุกคนเฮเลนเนี่ยมีสามีแล้วนะคะแล้วก็ถูกลักพาตัวไปยังเมืองทรอยทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเมืองทรอยขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะ apple ผลสีทองของเฮเลนเนี่ยจึงเป็นเหมือนกับจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดสงครามแล้วก็ความสูญเสียที่ตามมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพียงเพราะว่าเทพเนี่ยต้องการที่จะเป็นผู้ที่งามเลิศที่สุดค่ะ ตัวที่3กันเลยทุกคนตัวนี้นะคะใกล้มือสุด นี่นะคะก็คืออีฟนั่นเองนะคะทุกคนสังเกตดิถ้าสมมติว่าเรายังไม่แปะ apple เข้าไปเนี่ยน้องน่ากลัวเหมือนกัน <laughs> มาดูกันที่ภายนอกก่อนนะทุกคนคือผมมันมีการไล่สีด้วยที่ปลายคือมันไม่ได้แบบสีส้มทั้งหมดเนาะแต่มันมีการไล่สีเหมือนกับเป็นการทำไฮไลท์เบาๆแล้วก็ตรงบริเวณคอของอีฟเนี่ยก็จะมีงูพันอยู่ที่คอด้วยนะคะและตัวที่3ของเรานะคะก็คืออีฟค่ะอีฟเนี่ยเป็นมนุษย์หญิงคนแรกของโลกตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็ถูกหลอกล่อให้กินผลไม้แห่งการตื่นรู้โดยงูที่พันอยู่ที่คอของเธอนั่นเองเจ้างูตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเคยเป็นทูตอยู่บนสวงสวรรค์มาก่อนนั่นก็คือลูซิเฟอร์นั่นเองลูซิเฟอร์เนี่ยมีหน้าที่ก็คือการชวนให้คนเนี่ยมานมัสการพระเจ้าเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ดีๆไม่เอาและอยากให้คนมานมัสการตัวเองแทนนะคะแล้วก็ถูกไล่ออกถูกลงโทษเล่ร่อนอยู่บนโลกมนุษย์นะคะแล้วก็ตอนนั้นน่ะพระเจ้าก็ได้สร้างอดัมกับอีฟขึ้นมานะคะก็เลยคิดว่าเอ้ยฉันเนี่ยต้องแปลงกายไปหลอกมนุษย์2คนนี้และมนุษย์คนแรกที่เจ้างูตัวนี้เลือกไปหลอกแล้วก็ให้กินผลไม้แห่งการตื่นรู้ก็คืออีฟนั่นเองค่ะ ครึ่งทางแล้วทุกคนตัวที่4กันเลยดีกว่านะคะ อุ้ยฐานแดง ตัวนี้เป็นพินอคคิโอนะคะทุกคนดูดิของพินอคคิโออ่ะมันจะเป็นจมูกที่ยื่นออกมาจริงๆด้วยอ่ะแล้วก็ผล apple เนี่ยมันจะมีรูเจาะทั้งสองข้างเลยทุกคนดูด้านข้างดิมันมีแบบจมูกที่ยื่นออกมาจริงๆอ่ะแล้วก็เป็น apple มาแปะแค่ตรงนี้นะคะ apple ของน้องพินอคคิโอนะคะเปรียบเสมือน mission ที่พ่อมอบให้ในวันแรกของการออกไปเจอโลกกว้างนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วก็เป็น coming of age ของพินอคคิโอเลยเพราะก่อนที่จะได้รับ apple เนี่ยพินอคคิโอเป็นเพียงหุ่นไม้นะคะที่ดันได้รับพรเสกให้เกือบจะกลายเป็นมนุษย์ค่ะแต่ก็ต้องออกไปเจอโลกกว้างนะคะพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยดีพอต่อความฝันนั้นหรือยังต้องเจอกับภัยอันตรายเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เรียนรู้มิติต่างๆของการเป็นมนุษย์จนท้ายที่สุดเนี่ยพินอคคิโอก็สามารถเติบโตและกลายเป็นมนุษย์ได้ในที่สุดค่ะ มาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ ในคอลเลกชันนี้เนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ Apple มีสีแบบนี้นะคะ หลายสีเลย นี่ และตัวที่ 5 ของเรานะคะ นั่นก็คือ Mr. J หรือ Steve Jobs นั่นเองทุกคนดูได้จากการใส่เสื้อคอเต่าเนาะแล้วก็ยังมี Apple นะคะที่มีรอยกัดซึ่งเป็นตัวเดียวของคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปค้นข้อมูลมาทุกคนเราเจอว่าเจ้าตัว Apple ที่มีรอยกัดและมีแถบสีแบบนี้มีการใช้จริงๆในบริษัท Apple ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสำคัญต่อบริษัท Apple เป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่บริษัทเนี่ยมีการใช้โลโก้เป็นรูป Apple นะคะแล้วก็มี 6 สีถูกเรียกกันว่า Six Color Blood หรือสีรุ้งนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นโลโก้สีรุ้งแบบนี้แล้วนะคะ แต่ตั้งแต่ทิมคุกเข้ามาเป็น CEO เนี่ยจะเห็นได้ว่าสีรุ้งถูกหยิบมาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัท Apple เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะคะ iMac รวมถึงใช้มาตกแต่งสถานที่ใน Apple Park ด้วยค่ะ เหลือ 3 ตัวสุดท้ายแล้วทุกคนมาต่อเลยนะคะ ก็คือนิวตันนั่นเองนะคะมาดูกันที่ภายนอกก่อนนะ นอกจาก Apple ที่เป็นสีแดงตัวเดียวของคอลเลกชันนี้แล้วนะคะ ก็ดูที่วิกผมก็ดูเป็นยุคสมัยก่อนเนาะแล้วชุดเนี่ยมีที่คอนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อ และตัวที่ 6 ของเรานะคะ ก็คือนิวตันนั่นเองนะคะ พอพูดถึงนิวตันเนี่ยหลายคนก็คงจะนึกถึงภาพที่เขาเนี่ยได้ไปนั่งใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็มี Apple เนี่ยหล่นลงมา จนเกิดเป็นทฤษฎีความสัมพันธ์ของแรงโน้มถ่วงระหว่างโลก ดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าไอ้ข้อมูลที่ว่ามีผล Apple หล่นลงมาเนี่ยมันไม่เคยมีการบันทึกไว้ที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้จักนิวตันอยู่แล้วแหละว่าเขาเป็นนักฟิสิกส์นะคะที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลย แต่อีกแง่มุมเนี่ยนิวตันเนี่ยยังเป็นนักลงทุนที่ติดดอยด้วยทุกคน ก็คือนิวตันนะคะได้เข้าไปซื้อหุ้นที่บริษัท South Sea Company ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทค้าทาสในสมัยนั้นเนาะแล้วมีช่วงหนึ่งเนี่ยขายได้กำไรไปแล้ว แล้วก็มีการปั่นราคากันอีกรอบนะคะ จนนิวตันเนี่ยตัดสินใจเข้าไปซื้อในช่วงที่ราคามันสูงมากๆ และผลสุดท้ายก็คือฟองสบู่แตกทุกคน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้นิวตันเนี่ยจำฝังใจเลยค่ะ 2ตัวสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ Secret ก็ยังไม่ออกมาให้เราชื่นใจนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไปกันต่อนะคะ ก็คือ และตัวที่ 7 ของเรานะคะ ก็คืออดัมมนุษย์ชายคนแรกนะคะ ตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งอดัมเนี่ยก็เป็นคนกัดผลไม้ต้องห้ามเนี่ยต่อจากอีฟนะคะ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าผลไม้ต้องห้ามตามคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เนี่ยไม่มีการบอกเลยนะว่าเป็นผลไม้ชนิดอะไร อาจจะเป็น apple เป็นองุ่นหรือว่าเป็นทับทิมก็คือเป็นการคาดเดาของคนอื่นๆนะคะแล้วก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าน่าจะเป็น Apple อ่ะมันอาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดค่ะทุกคนเข้าใจผิดจาก2คำที่มาจากคนละภาษานั่นก็คือภาษาลาตินนะคะคือคำว่า
Malum.
ที่แปลว่าความชั่วแล้วก็ภาษากรีกคือคำว่า
Μήλο.
ที่แปลว่า Apple นั่นเองค่ะแล้วมันก็จะมีคำที่ไปปรากฏจริงๆในพระคัมภีร์นะคะซึ่งท่อนนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นต้นไม้ของความรู้เกี่ยวกับความดีและความชั่วนั่นเองก็อาจจะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็น Apple ก็เป็นได้ค่ะและอีกหนึ่งกิมมิคที่น่าสนใจอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าผู้ชายเนี่ยจะมีลูกกระเดือกซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Adam's Apple นะคะเกิดจากการที่อดัมเนี่ยอาจจะกลืน Apple ไปแล้วก็ติดคอจนกลายเป็นลูกกระเดือกที่อยู่ในมนุษย์เพศชายค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ Secret จะโผล่มาหาเราหรือไม่ ไม่โผล่นะคะเห็นการแหละ ตัวนี้แน่นอนว่าตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Queen นะคะหรือเป็น Devil Queen นั่นเองนะคะก็คือ Apple เนี่ยจริงๆเป็น Apple สีเขียวเนาะแต่ถูกเคลือบยาพิษที่เป็นสีแดงทำให้ดูแบบน่ากินอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัว Queen เนี่ยจริงๆดูสวยนะดูผมนี่ทุกคนเป็นแบบมีการมัดหางม้าเนาะและตัวสุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือ Queen นั่นเองซึ่ง Queen เนี่ยเราคิดว่าอาจจะมาคู่กับ Snow White เนาะเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็น Devil Queen แล้วบวกกับพิษนะคะที่แบบมีการหยดติ่งๆแบบนี้ก็คิดว่ามาจากเรื่อง Snow White แน่นอนนะคะสำหรับตัว Devil Queen เนี่ยเรามองว่าเขาเป็นคนที่ low self esteem มากเลยอะทุกคนขนาดที่ว่าตัวเองมี dark magic มีศาสตร์มืดเนี่ยสามารถเสกนู่นเสกนี่ได้แล้วก็ยังเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะต้องคอยไปเช็คกับกระจกว่าตัวเองเนี่ยสวยหรือยังสวยที่สุดหรือยังนะคะจนสุดท้ายเนี่ยก็เจอจุดจบแบบในนิทานนะคะแต่อย่างที่ทุกคนเนี่ยอาจจะนึกออกถ้าได้ดูการ์ตูนนะว่ามันมีฉากหนึ่งเนี่ยที่ Devil Queen เนี่ยเขาก็ได้ไปปรุงยาในห้องใต้ดินนะคะแล้วก็มีสูตรใส่สูตรนู่นสูตรนี่กลายเป็น Apple อาบยาพิษขึ้นมานะตรงนี้เนี่ยทำให้เราแบบอยากจะไปค้นหาข้อมูลต่อเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างแล้วมันมีสิ่งที่น่าสนใจอันนึงทุกคนคือมีการศึกษาว่ายาพิษที่เคลือบ Apple ผลนี้ไว้เนี่ยมันเป็นยาพิษที่ทำมาจากอะไรแล้วก็มีคนเขียนข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะแต่เราเลือกมา3อย่างที่ดูว่าอาจจะเป็นไปได้อันแรกนะคะพิษจากปลาปักเป้าแต่อันนี้ก็ดูเป็นไปได้น้อยที่สุดเพราะว่าแถบนั้นเนี่ยปลาเนี่ยมันก็ค่อนข้างหายากเนาะอันที่2หรือว่าอาจจะเป็นไซยาไนด์ที่มาจากตัวเมล็ด Apple เองแต่อันเนี้ยก็ดูเป็นไปได้ยากนิดนึงเพราะว่าถ้าจะให้สโนไวท์กินเนี่ยก็คือจะต้องมีเมล็ดเยอะมากๆเลยนะคะเยอะแบบหลายผลบางทีต้องยกมาเป็นสวนเนี่ยถึงจะเกิดเป็นไซยาไนด์ที่เป็นพิษต่อร่างกายได้นะคะแต่อันที่3ดูเข้าเค้าสุดทุกคนก็คือผล Deadly Nightshade ซึ่งผลนี้นะคะเป็นผลไม้ที่เกิดขึ้นจริงในแถบยุโรปคือหาได้ง่ายมากแล้วก็ถ้ากินในปริมาณที่น้อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้แค่สลบไปแต่ถ้ากินมากเนี่ยก็อาจจะเป็นพิษถึงตายได้ค่ะแล้วทุกคนคิดว่า Apple อาบยาพิษนี้เนี่ยเคลือบอะไรเอาไว้คะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะคะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของคอลเลกชัน I Could Scream for Apple ค่ะ จะเห็นได้ว่าแต่ละตัวนะคะมีคาแรคเตอร์ที่ชัดมาก ถึงแม้จะมี Apple มาบังหน้าไว้เนี่ย แต่ก็ยังดูออกนะคะว่าตัวไหนเป็นใครอะไรยังไงเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีstory เบื้องหลัง Apple ที่น่าสนใจอีก ทำให้เรามองว่าคอลเลกชันนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่น่าเก็บสะสมนะคะ ด้วยการลงสีที่เนียบแล้วนะคะ surface แบบด้านๆ ทรงผมที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี แล้วก็คาแรคเตอร์ที่อยู่รวมกันแล้วเนี่ยเท่มากๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่ควรจะยกลังมาเลยค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของสารพัดแกะในวันนี้นะคะ หากทุกคนอยากให้เราแกะคอลเลกชันไหนเพิ่มเติมเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้ววันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sheep and Friends ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว bye